โอ้ยโอ้ยโอ้ยค่าแตะตาแล้วเกิดกับป้ายหน้าร้านป้าตุ้มรับปะเสื้อผ้าถ้าไม่จ่ายเงินจะไปทำก่อนนะจ๊ะแกมีเหตุผลของแกน่าฟังนะ นอกจากปากจะแดงจะมีแรงทำมาหากินแล้วไปฟังกันค่ะ
ทำไมต้องเขียนป้ายว่าขอเก็บเงินก่อนไม่จ่ายเงินไม่ทำคะคุณป้าขามันเป็นอะไรคะ
เพราะว่าคนมาทำอ่ะเขาไม่มาเอาผ้ากันแล้วมีแล้วป้าลงทุน
มีด้วยเหรอป้า อืม
ป้าก็ต้องใช้จ่ายใช่ไหมทีนี้บางคนไม่มาเอาผ้าผ้าก็ต้องทิ้งไป
หลังจากเขียนป้ายแบบนี้แล้วมีปัญหาไหม
ไม่มีเขาจ่ายตลอดอ่า
ราบรื่นทุกสิ่งคุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อเล่นเนาะ
ชื่ออะไรก็ได้
อ่าชื่อตุ้มอะช่างตุ้ม
ป้าตุ้มนะคะขอพระเจ้าอวยพรป้าตุ้มนะคะอยู่หน้าร้านยาขายยาดีเซ็นเตอร์ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับป้า
อ๋อป้ามาเปิดก็ถ้าสายก็ประมาณโมงครึ่ง
อืม
ถ้าปิดก็ห้าโมงเย็น
ค่ะแต่หนูเห็นมีแฟนมานอนรอด้วยวันนี้ไปไหนคะ
อ่าไปเอาน้ำเอาน้ำไปเก็บบ้าน
ค่ะขอพระเจ้าอวยพรคุณป้านะคะแต่มีสโลแกนว่า
อ่า
อะไรนะหนูเคยเห็นนะลิปสีแดงคือไงฮะ
อ่าคือ แม่ค้าคือพูดง่ายๆว่าป้าติดไงทาปากแดงๆไว้ก่อน
เขาบอกว่าจะมีแรงเดินใช่ไหมป้าแดง
เออ ลิปสติกแดงไว้ก่อนคือหน้าตายังไงขอให้ปากแดงไว้ก่อน
เจ้าอวยพรค่ะ